โยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ แต่สำคัญยิ่งนัก เคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นช่างโดดเดี่ยว อ้างว้าง หรือว่าแบกรับภาระทุกอย่างไว้บนบ่าเพียงลำพัง เคยไหมที่มองเข้าไปในกระจก แล้วเห็นแต่ความผิดพลาด บกพร่อง หรือความไม่สมบูรณ์แบบ จนลืมไปว่าภายใต้เงาสะท้อนนั้น ยังมีคนที่พยายามอย่างหนัก มีคนที่สู้ชีวิตอย่างเต็มกำลังอยู่ อาตมาเชื่อว่าโยมหลายท่านคงเคยรู้สึกเช่นนี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมจนกลายเป็นภูเขา อาตมาขอยกตัวอย่างเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องของยายปิ่น หญิงชราที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ยายปิ่นเป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานหนักมาทั้งชีวิต เลี้ยงดูลูกหลานจนเติบโต มีครอบครัวกันไปหมด ยายปิ่นใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่าย หาเช้ากินค่ำ ปลูกผัก เลี้ยงไก่ เก็บไข่ขาย พอได้เงินมาก็เก็บหอมรอมริบไว้เผื่อเจ็บป่วย วันหนึ่ง ยายปิ่นล้มป่วยด้วยโรคชรา ลูกหลานต่างก็มาเยี่ยมเยียนดูแล แต่ด้วยภาระหน้าที่ของแต่ละคนทำให้ไม่สามารถอยู่ดูแลยายปิ่นได้อย่างใกล้ชิด ยายปิ่นนอนสมอยู่บนเตียง มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นต้นมะม่วงที่เคยปลูกไว้ ออกดอกออกผลเต็มต้น แต่กลับไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นไปเก็บกิน ในคืนหนึ่ง ยายปิ่นนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ความเจ็บปวดรุมเร้า ความเหงาถาโถมเข้ามาในจิตใจ ยายปิ่นคิดถึงอดีต คิดถึงความเหนื่อยยาก คิดถึงความสูญเสีย คิดถึงคนที่จากไป ยายปิ่นรู้สึกว่าชีวิตนี้ช่างว่างเปล่า ไร้ความหมาย ในขณะที่ยายปิ่นกำลังจมดิ่งอยู่ในความทุกข์นั้นเอง ก็มีเสียงกระซิบแว่วมาในจิตใจ เสียงนั้นบอกว่า ปิ่นเอ๋ย อย่าท้อแท้ จงมองดูต้นมะม่วงสิ มันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเท่าไหร่ มันยังคงยืนหยัดอยู่ได้ เพราะมันมีรากแก้วที่แข็งแรง มีลำต้นที่มั่นคง และมีใบไม้ที่คอยสังเคราะห์แสง เจ้าก็เช่นกันปิ่นเอ๋ย เจ้าผ่านเรื่องราวมามากมาย เจ้าเข้มแข็งกว่าที่คิด เจ้ามีรากแก้วคือความดีงามที่เจ้าสั่งสมมา มีลำต้นคือจิตใจที่อดทน และมีใบไม้คือความรักความเมตตาที่เจ้ามอบให้ผู้อื่น จงกอดตัวเองบ้างนะปิ่น กอดตัวเองแน่นๆ แล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะคนเก่ง เพราะเจ้าทำดีที่สุดแล้ว ยายปิ่นได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างไหลเข้ามาในร่างกาย ยายปิ่นค่อยๆยกมือขึ้นมากอดตัวเอง กอดแน่นๆ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะคนเก่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจ เป็นน้ำตาแห่งความเมตตาต่อตัวเอง ในรุ่งเช้า ยายปิ่นลุกขึ้นจากเตียงได้ เดินออกไปเก็บมะม่วงมากินได้ ยายปิ่นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพราะยายปิ่นได้เรียนรู้ที่จะรักและเมตตาต่อตัวเอง เรื่องของยายปิ่นสอนให้เราเห็นว่า ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด สิ่งที่เราต้องการมากที่สุด อาจไม่ใช่ใครอื่น แต่อาจเป็นตัวเราเองที่โอบกอด ปลอบประโลมและให้กำลังใจ โยมทั้งหลายลองพิจารณาดูเถิดว่า เราเคยใจดีกับตัวเองบ้างหรือไม่ เราเคยอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้างหรือไม่ เราเคยให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดบ้างหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา อัตนาหิสุทันเตนะ นาถังลัพติดุลพัง แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เพราะตนที่ฝึกดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยาก การฝึกตนให้ดีนั้นไม่ได้หมายถึงการบังคับ กดขี่หรือเคี่ยวเข็นตัวเองจนเกินไป แต่หมายถึงการรู้จักตนเองอย่างแท้จริง เข้าใจข้อดีข้อเสียของตนเอง ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตนเอง และเมตตาต่อตนเอง เมื่อเราเมตตาต่อตนเองได้แล้ว เราก็จะสามารถเมตตาต่อผู้อื่นได้เช่นกัน เพราะเราเข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีทุกข์ มีความผิดพลาด และมีความต้องการเหมือนกัน อาตมาขอสรุปสั้นๆว่า จงอย่าลืมที่จะกอดตัวเองบ้างนะโยม กอดตัวเองแน่นๆ แล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะคนเก่ง เพราะเราทุกคนต่างก็เป็นคนเก่งในแบบของตัวเอง วันนี้ก่อนจะจากกันไป อาตมาขอฝากคำถามไว้ให้โยมได้ขบคิดกันต่อว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ เพื่อที่จะใจดีกับตัวเองมากขึ้น และในตอนต่อไปอาตมาจะมาพูดคุยถึงเรื่องของความสุขที่แท้จริง ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร